สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ เดี๋ยวจะพาดูขบวนคาราวานนะครับ สวยงามแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นหัวขบวนนะครับ นำโดยลีอาลุงพลแล้วก็รถของปู่มหามุนีแล้วก็พี่ชัย Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube ทุกๆช่องนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานแซงไปครับ เดี๋ยวเราเอ็มจะวิ่ง ไล่ขบวนให้ดูนะครับ เราให้ทีมงานแซงไปนะครับ ตีไฟเลี้ยวกัน วันนี้มากับโจ้กกอกโจ้จะเปิดเพลงนะโจ้
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ทีมงานแซงไปนะครับ นี่ครับแอดชิดไปแล้วนะครับแอดชิด
ไปแล้วไปแล้ว
ชิดปากแปร อนุวัต01กำลังขึ้นมานะครับ นี่นะครับเป็นขบวนยาวเลยนะครับถือว่า เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับของยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะครับ ที่ไปเยอะขนาดนี้นะครับ คาราวานน้องโอสตอรี่นะครับโอ้สตอรี่พุ่งมาแล้ว
มาแล้วครับ
เหลือใครอีกเหลือพ่อฟื้นเนาะ
พ่อฟื้น
พ่อฟื้นคันเดียวไหม
คันเดียวคันเดียว
เหลือพ่อฟื้นนะครับ
กับรถลุง
อ๋อ ลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์
อ๋อเหลือลุงพันธุ์กับพ่อฟื้นนะครับ อยู่ด้านหลัง
เป็นลุงอยู่ไหนแล้วครับตอนนี้
ขี่ไล่กันมานะครับยังมองสามารถมองเห็นกันได้นะครับนี่มองกระจกหลังยังเห็นกันอยู่นะครับสามารถมองเห็นกัน
ยังเห็น
นี่โอ้เดี๋ยวพาไปดูขบวนสวยมากครับเนี่ยภาพนี้ นี่นะครับ ขบวนยาวๆเลยนะครับ คาราวานสายบุญทีมงานลุงพลนะครับ ไปโอ้ไปโอ้ไปโอ้ไปพี่ไม่แซง นี่จะให้ดูบรรยากาศ นี่นะครับโอ้คาราวานสายบุญ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ นี่นะครับ ยาวเหยียดนะครับ
ยาวเหยียดยาวเหยียด ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ ขบวนยาว
สวยมากนะครับนี่ครับ
แรงไปแล้ว
พาวิ่งดู คลิปนี้ชิลมากนะครับพาวิ่งดูขบวนนะครับ
บอกว่าส่วนหนึ่งนี่
แอชิดปากแปร
ชิดปากแปร
แอดชัย Channel
แสดง ขบวน อยู่ได้แล้วครับครับปูฮาวันนี้
เอาเราซัดไปข้างหน้าครับเอา โจก็ครับโจสั่งเลยนะครับ
นี่ รถปูฮาวันนี้นี่รถเราบายพล
เอาหัวหน่อยนะเอาหัวหน่อยแซงหัวหน่อยนี่นะครับFC ดูบรรยากาศนะครับนี่เป็นทีมงานลีอานะครับ
รถลีอา
นี่ให้ดูบรรยากาศเรียบร้อยแล้วก็ให้ลีอาแซงไปนะครับ ส่งสัญญาณนะครับ พาโจมาดูบรรยากาศข้างหน้านะครับโอ้โจ โจ
นี่คุยกันก็พอจะ
โอ้ ไม่เป็นล้านวะโจ
เนี่ย
ไม่เป็นล้านเลยนะ
เล่นรุ่นนี้เลยเขายกสูงให้เรียบร้อยเด้อ มันมี ที่อาศัยด้านหน้าด้วยใส่คนน้ำ
ภาพที่ สวยสดงดงามนะครับ ทีมงานคาราวานลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์ทุกๆช่อง
มาแล้วครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในเครือ ทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ มาแล้วครับ โอ้แซงไปแล้วครับตอนนี้
โอ้ sorry นะครับยังรักษา ตำแหน่งนะครับโอ้ sorry มา สเพสตา เรียบร้อยแล้วโจ้
อืม
สเพสตานะครับเมื่อกี้เป็นน้องหมานะครับเรียบร้อยไปแล้ว เอารถพี่เหน่งด้วยคันหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ใช่
พี่เหน่ง เอาฟื้น
พอฟื้น
ไทยบ้านนอก
ลุง ไทยบ้านนอก
ฟอนิ่มสี่คัน
สี่คัน ไทยบ้านนอกไม่รู้จะพากันลงอยู่ไหนล่ะครับจุดตามทางอยู่นี่ ในลงถามไปในนี่ละพากันไปลงอยู่ไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ
สารคาม
คาราวานนี้นะครับคาราวานสายบุญนี้ อิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านยูทูบเบอร์ทุกๆคน YouTube ทุกๆช่องนะครับแล้วก็ FC ทุกๆคนนะครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดประมาณนี้นะครับเป็นคลิปบรรยากาศที่เอ็มขับให้ดูขบวนระหว่างทางนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ว่ามีคันไหนบ้างใครอยู่ลำดับไหน อะไรยังไงเราไปเป็นขบวนนะครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดระหว่างการเดินทาง ของคาราวานสายบุญนะครับช่วยน้ำท่วมมหาสารคาม ตำบล เกิ้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับคลิปนี้ ใครที่รับชมคลิปนี้นะครับขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ